นี่นี่นี่ตัวใหญ่นี่โอ้ดูหางน้ำ ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ยตะเพียนโอ้ย ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้พามาเทสปลาครับ อยู่ที่บ้านคึมม่วงตำบล บัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่นครราชสีมาครับโอ้ย ปลาขึ้นทั่วหนองเลยครับ ปีที่แล้วจะลงแล้วก็ไม่ได้ลงครับ ครับรอคนเทสครับพี่น้อง ดูครับปลาขึ้นทั่วบ่อเลยนะปุ้มตุ้มตุ้มเลย นู่นครับ ดูครับปลาขึ้นทั่วบ่อครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้ฝั่งนู้นฝูงพี่น้องเป็นฝูงปลาอะไรครับเนาะ ปลา ดูครับ ไล่ปลาเล็กนี่ไล่เป็นฝูงเลยครับ อ๋อตัวใหญ่ขึ้น โอ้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  ปลาโอ้พี่น้อง เป็นฝูงเลยครับ ไล่กุ้งมั้ง ดูครับโอ้โอ้ ไม่รู้ปลาอะไรครับเป็นฝูงเลย โอ้โอ้ ตะเพียนหรือเปล่าครับหรือปลากระสูบ ดูครับปลาขึ้นเต็มบ่อแล้วครับปุ๊บปั๊บจุ๊บจับ จะทำการเทสแล้วครับลงมาจะเทสตรงนั้นหน่อยครับ ปลาโอ้ดูปลาไล่กันตุ๊บตับอยู่หน้าผม สวยงามครับ เป็นบ่อหมู่บ้านนะครับแต่อยู่ติดกับบริเวณวัดครับ วัดอยู่ฝั่งนู้น โอ้โหปลาไล่กันอยู่ข้างหลังตูมตูมอยู่ ดูครับขนาดวานแล้วปลายังขึ้นไล่กันเต็มอยู่นี่ ดูครับ ปลาขึ้นเต็มบ่อเลยครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรครับ ดูครับคลื่นยุบยุบยุบ ดูครับไล่ปลาเล็กดุมดำดุมดำเลย เอาตำแล้วครับตำแล้วครับ โดนตัวใหญ่มั้งครับเนาะ รอลุ้นครับรอลุ้นครับได้ยินเสียงโอ้โอ้โอ้ นะครับโดนแผลนี่ครับ ปลา สามตัวสี่ตัวครับ ซูมไกลอาจจะเบลอหน่อยครับเดี๋ยวค่อยๆไล่มาเรื่อยๆครับ ปลดปลาก่อนพี่น้องดูครับปลาขึ้นเต็มบ่อแล้วครับ ยุบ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 อยู่ โอ้พี่น้องดูครับยืนฟังแต่เสียงปลาผมไม่รู้ปลาอะไรครับตุ๊บตับตุ๊บตับไล่ปลาน่าจะไล่กุ้งมั้งครับ ดูครับไล่กันเต็มบ่ออยู่นะ นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดูตัวใหญ่ขึ้นอยู่นี่นี่ ปอดตัวใหญ่ครับบึ้มอยู่นี่เลย ดูครับปลาขึ้นอยู่เต็มเลยฝั่งนี้โอ้ดูตรงกลางครับเดือดเดือด อะไรเฮ้ยเฮ้ยโดนปลาใหญ่บ่ เอาพาชมไปเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะ มาใกล้ๆเราจะได้ฟังรายละเอียดกันพี่น้อง ดูเม็ดปลาบึ้มบึ้มบึ้ม ดูครับ จุ่มดุ้มดุ้มอยู่ทั่วบ่อป๊อดน่าจะเป็นตะเพียนบ่ครับไล่กุ้ง โอ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ ดูหางน้ำโอ้อีกตัวครับดู ป๊อดดู ต้องมายืนดักฝั่งนี้นะครับเพราะว่า ปลาใหญ่มันจะมาขึ้น ตื่นแพครับ โอ้ยพี่น้องนี่นี่นี่ตัวใหญ่นี่โอ้ดูหางน้ำ ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่เริ่มขึ้นโชว์เยอะเลยครับ โอ้ยเอาอีกแล้วครับดู นี่น้อง บึ้มบึ้มบึ้มเลยครับ ดูครับเป็นคลื่นเต็มบ่อเลยครับยุบยุบยุบ ไล่ปลาน้อยบึ้ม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 โบ้ตัวใหญ่เอาอีกแล้วครับ <laughs> พี่น้อง ดูครับ โอ้ มันมืดมืดครับพี่น้องครึ้มครึ้มโฟกัสไม่ค่อยอยู่เลยครับวันนี้ ปลาอย่างนี้นะมันไล่จุ๊บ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 บ่อเลย ดูครับ ปื๊ด ไม่รู้ปลาอะไรครับมันจุ๊บจุ๊บจุ๊บมาอย่างนี้เนี่ย เอ้ย เอ๊ะ นู่ครับทั่วเลยครับนู่ จุ๊บจับจุ๊บจับทั่วบ่อไปหมดเลยครับ ดูปลาพี่น้อง ฝูงปลาอยู่นู่นครับ ไกลๆนู่น ฝูงปลาครับมันไล่ น่าจะเป็นตะเพียนครับ ทางนู้นครับกำลังดูไซปลากันครับ ผมก็ดูคือกัน ดูครับ เอาหันมาทางนี้บ้าง <laughs> ยกโชว์มาบ้าง โอ้ยปลาทางนี้ก็บ่อนดุมดำดุมดำอยู่ ดูครับโอ้บอสดูปลาพี่น้องขนาดซูมนะนี่ ซูมไปจนสุดเลนแล้วอ่ะดูปลาครับบอสโอ้โหตัวใหญ่แท้ <laughs> ดูครับปลานิล โอเคโอเคครับบอสมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้
ดูครับผมจะให้ดูครับ
ยโอ้ยพี่น้อง
ผมจะให้ดู มาดูมาดู
ดูหางน้ำครับ
ดูครับโอ้ย
บึ้มมาเลยปลา มาแล้วปลาใหญ่อยู่แถวนี้แหละ
ไปอีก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 
ไปข้างหน้าอีกไปข้างหน้าอีก
โอ้ยมันบ่ล้มหรอก ไปอีก ครับสวัสดีครับ
พร้อมหรือยัง เทคที่หนึ่ง <laughs> ทำเหมือนถ่ายหนังเลยครับ จวดนี
ลงไปแล้วครับ
่ หวานพร้อมกันดีเถอะ เหมือนคนคนเดียวกันหวาน พร้อมกันมากเลยพร้อมเพรียง แต่ว่าฝึกมาดีครับ ซ้อมมาดี
เข้าคอร์สมานานครับ
<laughs> บอกว่าซ้อมมาตั้งแต่เด็กโดนะ
เรียกอะ เรียกต้อนเขาไปหาน่ะปลาบึกง่ายๆน่ะ มาเลย อยากเทสปลาบึกให้ดูนะครับแต่ไซส์ปลานี้เนี่ยไซส์โลทั้งนั้นนะครับ ไซส์โลตะเพียนก็ไซส์น่าจะไซส์โลเหมือนกัน
เอา มีโยกไหมครับมีโยกไหมครับ
เพราะว่าตัวใหญ่เหมือนกันครับ ดูว่าจะโดนไหม
น่าจะเข้าสักตัวนะ
ดูว่าจะโดนไม้ไหม
น่าจะเข้าสักตัวนะบึก
อยากดูไซส์ปลาบึกนะครับแต่มันยังไม่โดนครับ
มีอยู่อีกจุดหนึ่งถ้าตรงนี้ไม่โดนจะอยู่จุดนี้โซนนี้แหละ นี่ครับมันจะอยู่โซนตรงนี้แหละ
น้ำลึก3 เมตรนะครับน้ำ3 เมตร
น้ำ3 เมตร
ดูครับมันยังไม่กลัวคนเรือปลาเลย
มาดูนี่ครับ
ถูกปะล่ะ น้ำลึกยิน
ลึก
ลึก
ตามอ้วน
เนี่ยมันหน่อย
น้ำลึกแห
แหลงปล่อยแห
อืม
มันเป็น
มาขอให้เนาะ ดู
น้ำมันใสน้ำ
ไก่นะ
มันไว
มันไว
ฮึบฮึบ มา เข้ามาสักตัวไหมครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ น้ำลึกมากครับสาวแหนี่ดิ่งเลยครับ ปลานิ่นบอลนู่นปลาไรชนเผาหลุด
ปลานิล นี่แหเก้าเซนนะครับ
ปลาไรชนเผาหลุดเลยนู่น
ปลานิลชน เผาหลุดเลย เอาครับโอเคปล่อยแล้วครับ เดี๋ยวจะไปดูเทสดูต้อนปลาบึกตัวนี้นะครับดูก่อน
โซนนี้ โซนนี้แหละนี่ปลาบึกใหญ่ขึ้นกันอยู่แถวนี้แหละ
ไป
เอา มาต้อนดูบึกโซนนี้บ้างครับ บอลดีเหลือเกินแถวนี้แหละ อ้าวแถวนี้แหละ มันชอบขึ้นอยู่แถวนี้เอง แล้วคือเอาแต่นี้ก่อนแล้วค่อยไปตรงมุม ฮึบ จวด แต่ว่าคู่นี้เขาซ้อมกันมานาน เป๊ะทุกอย่างครับ น้ำลึกครับ3 เมตร บึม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  นู่นเม็ดแล้วเม็ดแล้วเม็ดแล้ว เม็ดปลานิลมั้งครับ น่าจะไม่โดนครับปลาบึก โอ้โหเม็ดอะไร น้ำลึก น้ำลึกจะตามปลายากนะครับ ได้ปลาดุกครับอ้าวข้างหลังนั้นได้ปลาดุกครับ 9 เซนติดปลาดุกครับ เดี๋ยวไปลุ้นมุมนู้นครับ เผื่อปลาบึกมันจะจนมุม
เอาเทปไปด้านหน้าก็ได้
มาครับตอนตรงมุมนะครับเผื่อปลาบึกจะจนให้สักตัว
อย่าโดนปลาบึกครับ
มันหลายตัวอยู่เด็กบึกเนี่ยมันทำไมบ่โดนแต่ว่ามันยังว่าล่ะแหน้อยเนาะ
เพราะเรารู้แล้วว่าไซส์ปลานิลไซส์ไหน
ปลาดุกเด่น
น่าจะไม่ปลาดุกกับปลาช่อน
ดูครับ
เนี่ย
ดุกช่อนน่าจะเยอะครับ
แต่หลุมปลานิลตรงนี้เยอะเด้
อยู่ตรงนี้หลายพวกมันไอ
เยอะเพราะว่าผมเคยมาเอาไม้ขึ้นแล้วทีนึงแล้วก็
เออ นี่มาดูตรงนี้ดูป๋า นี่
ดูทางด้านหลังนู่นนะ นั่นแหละวานไปฟังข้างๆนั่นแหละ
ตัวปีเนี่ยเขาบ่ลงตัวนี้เขาได้ปลาใหญ่อยู่มุมนี่เนี่ย
เนี่ย
ครับมันจะมา
นี่มันขึ้นอยู่นี่มันขึ้นอยู่นี่สองตัวนี่
อยู่ช่องนี่ เออมันจะมาอยู่ช่องนี้นะ
มันขึ้นอยู่ตรงนี้ เออตำรวจวานไปมาขามหัวตาเด่นมา
คนละฝั่งสายไฟ
มาขามหัวมาเลยเนี่ย
เอาเลยอ้วนเอาเลย
จวดเสร็จแท้ตรงนี้แหละ
บ่แตกกระถือดอกกลับมันถือ
โอ้ โหโอ้ มันบ่อนอยู่ทางนู้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บหมดเลยเนาะ
ลืมบ้อมมาจักบาทนะลากสายกระไดไปบาทนะ
ผมแกมาปล่อยก็จะรู้เลยว่า4 โล 5 โล4 โล 3 โล
4 โล 4 โล 3 โลกว่าเกือบ4 โลนี่แหละว่า4 โลนี่แหละ
เราคงใช้น้ำมันก็เจ็บ2 โลหรอเป็น21 ตัว
สองตัวละนี่ไม่แน่
สองตัวแล้วที่แน่ๆ
ถูกอะไรอ้วนอย่าบอกเลยว่า
ถูกไหมอ้วน
โอ้ยมันอยู่ทางนู้น
เยอะเย้ย
รอให้แหลงน้ำลงพื้นก่อน มองเห็นไง มองเห็นไง
โอ้
มองเห็น
อันนี้ไส้นี่ไส้ใหญ่สุดเลยแหละครับผมว่าน่าประมาณ30 บวก อาจจะได้
มองเห็น
เอาติดไหม
นั่นแหละสองตัวที่ว่าครับ
อ้วนติดไหมแท้ ติดไหมปลาตำสองตัวเลย
มันลากเข้ากิ่งไม้หรือเปล่า
มีอะไรมัดไว้ไหมเนี่ย
เอารอลุ้นครับรอลุ้น
นั่นนี่เดี๋ยวติดดูก่อน
แกมือหนึ่งจับนี่ไป
เอาสายกระไดมาให้ตาเด่นจับ
สอง ทางนู้นสงสัยจะไม่โดนไม้ครับ ทางนู้นไม่โดนไม้น่าจะโดนปลาครับ
ไม้ โดนทั้งไม้ทั้งปลา แต่ปลาบึกออกไปแล้วครับ
อะไรมีอะไรไหม ไม่มี
ว่าจะต้อนเข้ามาออกไปแล้ว
ถอดเสื้อนะ ใครต้องเสือ ปลาอะไร
โอ้ตะเพียน
ตะเพียนโอ้ ตะเพียน
โชว์ตะเพียน
ป้าตะเพียน
อันนี้โดนปลาอยู่ดินี่ โดนอันนี้โดน
เอาดูครับ
ตัวใหญ่
ไซส์ปลาตะเพียนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการโชว์ไซส์ปลาบึกนะครับ
ติดตัวใหญ่ครับ
นี่ครับไปแล้วครับ จะลงไปสู้กันในแหแล้วครับ
ใส่มือครับใส่มือเนี่ย
<laughs> แกมุดก่อนใครบอกใช่ใช่ใช่ <laughs> เอาไปตามสายสะไดไงเสียงจะไปตามสายสะได
วันนี้กับตะเพียน
เอาสาวนี่แหละสาวข้างล่างมาเลยสาวราดพื้น
ในตะเด่นน่ะสาว
ติดแท้ครับแกบอกติดแท้
ปลาติดปลา
ปล่อยลงเลย
ต่ำตึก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 
โน่นน่ะโน่นขึ้นมาบ่นั่นขึ้นเม็ดแล้วโน่นน่ะ
เดี๋ยวเห็นหอดตัวสองสาม
นู่นน่ะ มันเม็ดอยู่นั่นน่ะ
มา
โอ้โหตะเพียนตะเพียน
โอ้โห
เพียนอีกแล้ว
โอ้โห
เพียนอีกแล้วตะเพียนสองแล้ว
ปลาตะเพียนใหญ่แล้วครับ
3 4
โอ้โหตะเพียนโอ้ยโอ้ยดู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 พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอามานี่เอามานี่
ดูก่อนดูก่อนถ่ายรูปก่อน
โอ้โหเป็นไงอ้วน
อ๋อนี่ ที่ฝูงปลาที่ไล่จุบจับจุบจับน่าจะเป็นนี่แหละครับน่าจะตะเพียนนี่แหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ปลา2 ตัวโลเหรอปลาตะเพียน3 ตัวโล
อ๋อ
ดูครับดูไซส์ตะเพียนนะครับดู
แล้วมีนินนะครับมีนินนะครับนินไซส์ใหญ่
แล้วก็นินตัวใหญ่ครับนินไซส์โลครับดู
โอ้
ไซส์สวยครับไซส์สวย
มาครับมาใกล้ๆครับมาใกล้ๆครับดูครับ
ไข่ทุกตัวครับ ต้องให้กินยาพาราด้วย
ตะเพียนฮ่าฮ่า
งานนี้ต้องมีลงทุนครับซื้อยาพารา
ไข่ทุกตัวครับปลาตะเพียนไซส์โลครับ
ดูครับ
ดูครับ
คือฝูงเลยเหรอ
ตัวอ้วนๆเลยครับ แต่ที่เป็นฝู
อ้วนใหญ่เอาแปะมาทางนี้ดูเอาทางแปะ
งที่ผมถ่ายให้ดูที่ว่ามันไล่
โอ้มันติดแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
ต้อน
นี่แต่ตัวใหญ่ๆอยู่ดูครับ
น่าจะเป็น
9 เซนเหรอ
ฝูงตะเพียนนี่แหละครับ
โมเมนต์ธรรมดาครับฝูงตะเพียนเลยตัวนี้โดนฝูงตะเพียน
ปลดครับปลดโอเคครับ
อ้าวปลดครับผม
โอเคครับ โอ้ยตัวตะเพียนนี่แต่เองเป่งเองเป่ง
ไอเหี่ยวกลับแล้วนี่
เป็นตัวงามๆครับ
อ้วนตุ้ยนุ่ยนะครับ
ไอเหี่ยวกลับแล้วตัวนี้
ตะเพียน
แต่เหี่ยวเรียบไปไหนเนาะแต่เหี่ยวนี่เนาะ
นี่พี่น้องที่มันขึ้นแล้วมันไล่อยู่เต็มบ่อนะจะเป็นตะเพียนนี่แหละครับมันไล่ต้อนกุ้งจุ๊บจับจุ๊บจับกันอยู่
โอ้ยรีบกลับบ้านแล้วมัน
อันนี้มันก็ไซโลแล้วครับ
โอ้แม่ปะนิน
โลกว่าแล้วนะตัวนี้
บอย
ตามปลาบึกอยู่ครับ
จะเทสหาปลาบึกครับ ว่ามันจะเจอไหม โอ้ยอยากโดนปลาบึกครับแต่ไม่โดน
ดูครับตามปลาบึกจะได้ปลาอะไรครับ
ว้าขึ้นอีกแล้วนู่น
โอ้ขึ้น
มันคนละตัวเด้เนี่ย
อยู่ทางไหนตุ้มตุ้มตุ้มอยู่
นู่นครับมันขึ้นคนละตัวเลย ไม่ใช่ตัวเดียวกันเนาะเพราะตัวเมื่อกี้มันขึ้นอยู่นี่
โอ้ปลาอะไรโอ้ปลานิล
โอ้ปลานิลครับดูไซส์ปลานิลนะครับดู นู่นครับไซส์ปลานิลครับใหญ่ครับ ไซส์โลวะ กี่ตัว กี่ตัว โดน2ตัวครับไซส์โลทั้งนั้นเลยครับ
สองตัวครับ
ดูครับ โล2 นิลไซโล2นะครับ ครับก็จะ
โอ้พี่น้องดูครับดูหางน้ำ
โอ้ไม่ทันตัวนี้อีก <laughs> ตัวนี้ขึ้นอีกแล้ว โอ้ มันหลายตัวอย่างดิ โอ้ปลาบึก
เอา test
ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลย
ฝั่งนู้นอีกสักรอบหนึ่งพี่น้องจะเข้าไหมครับ เอาแล้วครับใช้แกเปลี่ยนใจจะไม่หวานปลาแล้วมั้งครับ จะหวานเอามาข้างบนมั้งครับ <laughs> หวานแหจนหมาเห่าอ่ะโอ้ อันนี้มา test ครับไม่ใช่โจรครับ <laughs> บอกมาด้วย เขาเฝ้าอยู่ที่นี่เราต้องบอกเขาด้วย เห่าทุกวันครับ
โอ
ดูฟังเสียงครับดุบจับดุบจับมันตะเพียน
้
อ๋อเห็นแล้วมั้งเห็นแล้วมั้ง เอ้ย จวดจวด <laughs>
ว่าแหว่าแตก
หลายรอบแล้วใส่หมดแรงแล้ว
แท้เลยครับของแท้เลย
โอ้ยพี่น้องบานี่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 โอ้ย
ดูเลยพี่น้องเอ้ย ดูครับด
ดูหางน้ำ
ู แสดงว่าปลาเยอะอยู่ครับคนอย่างไกลกันแต่ละจุดไกลกันเลยครับนี่
เป็นยังไงครับแหไม่แตกแหไม่แตกเข้าไหม
นู่นนะ ไอ้
เอาลุ้นแหไม่แตกแล้วนี่
นู่นฝั่งโน้นก็พอฝั่งโน้นนี่
มาแหไม่แตกจะเข้าไหมครับ นู่นครับเข้าผืนทางหลังสามตัวสองสาม โอ้โหคือหลายแท้
กี่ตัวน่ะ
เอาสามสี่ สี่ตัว
สี่ตัว สี่ตัว
ปอดพี่น้องมันจะไซโลเลยนู่นสี่ตัวขนาดซูมเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้
อยู่คนละฝั่งเลยนะ
เอาโอเคครับครับ โอ้ยพี่น้อง ไม่แตกปลายังเข้าอ่ะดูครับไกลแค่ไหนนู่นซูมไปลิบลิ่วเลย เอามาดูสายปลาพี่น้องสี่ตัวที่ว่า
ครับผม
นี่ชุดใหม่ครับ
นี่ครับ
นี่ขาใหม่อีก
เมื่อกี้วานไม่แตกนะ โอ้
รวมกับของคุณชัยไหม
นี่ครับ สี่ตัว
ม้วนเวียงไปเลยนะ
โอ้โหลามติดเอาขึ้นเอาว่าได้ดิ
นี่ตะเนงเปิดกล้องดิเปิดกล้องสิ
อ้ามีติดอย่างไร
ตัวใหญ่เลยครับสี่ตัว
เปิดกล้องหน่อย
นี่ครับสักขีพยานอ๋อสักขีพยานอ๋อ
ดูไส้ปลานิลไส้โลทั้งนั้นเลย
เออ
ดู
นี่ครับ
นั่นแหละ
นี่พี่น้องปลานิลมีแต่ไซส์งี้นะครับตะเพียนก็ใหญ่
ปลาบึกปลาบึกมันมีทั้งหมดแต่
อ้าว
34 ตัว
เดี๋ยวรอฟังรายละเอียดครับผม พี่น้อง test เสร็จแล้วครับมาฟังรายละเอียดกันโอ้พร้อมหน้าพร้อมตาเลยอันนี้ก็นี่ รุ่นลูกรุ่นหลานครับฝึกไว้ครับ <laughs> ฝึกออกกล้องเดี๋ยวฟังรายละเอียดจากพี่หมายกันครับผม ว่า ที่ไหนอย่างไรสระน้ำขนาดไหนลึกอะไรประมาณไหนมีปลาอะไรบ้างกันนะพี่น้อง
ครับผม คือสระนี้เนี่ย ความกว้างก็คืออยู่ที่11ไร่กว่าครับ
11 ไร่กว่า
11 ไร่กว่า
เนื้อน้ำเฉพาะเนื้อน้ำ 11 ไร่
เนื้อน้ำนะครับเฉพาะเนื้อน้ำ11ไร่
ถ้าพื้นที่13ไร่
ครับ
ครับ ทีนี้นะความลึก
ก็แล้วก็ชนิดปลานะครับ
นี่ลึกเมื่อกี้เราเทสลึกที่ประมาณ3 เมตรนะถึงไหม
3 เมตรครับน้ำลึก 3 เมตร
ประมาณ3 เมตร
3 เมตรแล้วก็ปลาเนี่ยคือปลานิล
นะครับ หลักไปปลานิลพระเอก
ตะเพียน บึก
บึกเมื่อกี้ว่าประมาณเท่าไหร่ 34 ตัวครับ
หรือ บึก34ตัวครับ ครับบึก34ตัว
และผมว่าปลาดุกน่าจะเยอะนะเทสเมื่อกี้ยังติด
ปลาดุกมีแต่รุ่นเนี่ย
ปลาดุกปลาช่อนเยอะ
เท่าเนี่ยปลาช่อนดุกช่อนเนี่ยปลาธรรมชาติเนี่ยเยอะครับ
ครับผม
เยอะ
ก็ อันนี้จะทำการวันไหนนะครับ
คือทำการวันที่27 มีนาคม 2565 ครับ
ครับตรงกับวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์
ครับวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ครับ
บัตรยังไงครับบัตร
บัตร600 600แพเป็นบ่อหารครับ
600 อ๋อบ่อหาร
เป็นบ่อหารครับ
รับ
110แพครับ
110แพครับผมแพละ600
ครับ
บาทนะก็
ครับ
อันนี้เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับนะก็อยากรู้อะไรหรือจะจองยังไงก็โทรตามเบอร์โทรหน้าจอได้เลยนะครับผมใกล้แล้ว
ครับผม ใกล้เต็มแล้วครับตอนนี้ใกล้แล้วครับ
นะโอเคงั้นต้องรีบครับต้องรีบรีบ <laughs> ต้องรีบครับเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันนะ
เข้าแล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับต้องรีบครับ เพราะว่า เต็มแล้วก็ปิดเลยครับ
ครับก็เมื่อกี้พี่หมายก็ได้ไลฟ์สดไปส่วนหนึ่งด้วยก็เห็นปลาตะเพียนเนี่ยตัวใส
ครับ ครับตะเพียนไซโลนิลไซโลครับ
สวยๆเนาะ ครับนิลตัวใหญ่ๆ
ส่วนมากจะไซโลหมด
ครับแต่ว่าบึกเราได้เห็นแค่มันบ้อนนะตามไม่ทันตามไม่ทัน
ครับ ตามไม่ทันครับ
ครับผมเพราะว่าน้ำลึกด้วยนะครับผม
ครับน้ำ 3 เมตร
ครับผมโอเคพี่น้องเดี๋ยววันที่27 มีนา65เจอกันครับผมสวัสดีครับ
เจอกันครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ